ลาซีแป๊บเดียว
เฮ้ย ไอ้นุ่ม
โอ้มาที่ไหนกัดขางเกงมึงขาดเลย
เออเรื่องของอ้วไม่เกี่ยวกับลือ
อ๋ออ้วไม่ได้ลือแล้วอ้วส้มเอง
อ๋อ อ้วมาได้ลือ
อืม อ๋อเลยเป็นคนจริงเหรอ
จริง
อ้วก็เป็นคนจริง
โอ้พ่อนี่จริง
อ๋อแล้วแม่ล่ะ
แม่จริง
มองแม่ก็จิน
เงาจีนทั้งพอร์ต
นี่มันก็ได้จีนทางพอ
ออกกระเจนตังพูด
อ้วก็เป็นคนจริง
ลือจีนอยู่เมืองจังไหนอ่ะ
อ้วเป็นคนจริงอยู่เมืองกวางตวง
อ๋อ กระบังจ้วง
ฮะ
อ้วก็เป็นคนจีน
เออ
อยู่เมืองกะลำปีฮะ
มึงคุยกันอะไรนานแท้
ก็หยุดก่อนมึงกับพ่อมึงนี่แหละมึงฟังกูก่อน
ยู ไอ
เฮ้ยไอ้นุ่มมึงมาจากไหนมาขวางทางกู
เอ้ย กูไม่ได้หวังข่าวของมึงนะ กูก็เดินตามมาดีๆอ่าแล้วมึงมาจากไหนอ้าวแล้วมึงจะทำอะไรอ้าวแล้วมึงถือมีดถือไม้มามึงจะฆ่าพวกกู้แล้วมึงทำอะไร
เอ ยมึง หยุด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 มึงพูดอย่างนี้มึงหันไปหาแม่แม่ข้างหน้า
ฮะ ฮะ อ่ะเขาบอกแล้วไงก็บอกแล้วเงินรัฐบาลที่เขาจะช่วยอ่ะเออก็อยากจะให้
เออเพราะแต่อย่างนี้แหละเรือดำน้ำมึงซื้อมาหาแม่มึงนี่
เออเรือดำน้ำหาแม่เพาะยาย
มึงไปทางไหนถ้าไม่อยาก อยากมีชีวิตอยู่ถอยไป
เฮ้ย หยุดก่อนอาการทุกคนทุกเปลี่ยนหน้า กูอยากจะถามมึงจริงๆที่มึงมาขวางหน้ากูนี่ โม
มึงเป็นใครบังอาจเอาตีนมา ยันกู
อยากที่บานยันปิงบึบโอ้ปากขนาดชั่วโมงเออไอ
ชบมึงจะพูดแหละยันนะยันยันนะยันยันพ่อไอ้นี่
อากิบานเองนะระเดระเดล
กูกูบอกมันวันหลังถ้าไปเล่นด้วยกันพวกมึงอย่าพูดยันยันพ่อไอ้กิ๊ก
เออ นี่เสียดาย
กูไม่รู้
เสียดายอันมันยุตระเวลโม อันโมไดเตตี มีอะไรที่มาขวางหน้าพวกผมครับผมกำลังจะไปหางานทำ
ฉันเป็นโจร
ถ้าจะ จะปล้นผมผมไม่มีเงินมีทองหรอก
เงินทองฉันไม่ต้องการ
นุ่มเบอร์จังบ้านนุ่ม
สิ่งที่ฉันต้องการคือหัวไอ้นั่น
เฮ้ย เฮ้ยเพื่อน สน เขาต้องการชีวิตเองเองเคยมีปัญหากับเขาโม เฮ้ยถ้ามีเรื่องบอกเนอะเดี๋ยวเรากูแป๊บเดี๋ยวกูไปตามเพื่อนก่อน
ไอ้สองคนนี้มีปัญหาด้วยกันสงสัยมันจะเคยแสดงหนังมนรักฟักทองบท
เอ๊ะอันนี้พักก็ เดี๋ยวกูไปตามเพื่อนก่อนเพื่อนกูอยู่ใกล้ๆตรงนี้เอง อยู่ลำปาง
มึงนี่จริงๆเลยเนาะ นี่ว่าแต่มหาโจร อยากจะได้หัวเราอย่างนั้นน่ะเหรอ
ใช่ ที่ฉันขวางทางแล้วมาในวันนี้ เงินทองฉันไม่ต้องการ สิ่งที่ฉันต้องการก็คือหัวแก
ต้องการหัวเราอย่างนั้น นี่พ่อคุณ เราว่าเปลี่ยนจากการที่จะมาเอาหัวเราเนี่ย เราขอจะสั่งสอนท่านจะได้หรือเปล่า
โจรอย่างฉันไม่เคยกลัวอยู่แล้วจะทำอะไรก็มาเลย
เราเนี่ยจะสั่งสอนท่านนะ คืออย่างนี้ ถ้าท่านทำตัวแบบนี้ท่านรู้หรือเปล่า ว่าคนอื่นเนี่ยเขาเกรงขามท่านมากแค่ไหน ท่านเนี่ยหน้าตาน่ากลัวไม่พอ ยังทำนิสัยจิตใจแข็งกระด้าง เราคนนี้เองสนธยา จะขอสั่งสอน ให้มีรอยบาดแผลที่บนหน้าของเจ้ากันแล้วกัน
โอ้อากีบันเกิดโจรกีบันนะโอ้ยกีกำเจ็บกระบาล เออเป็นอะไร เออ ชื่อ มึงมึงเป็นโจรแม่มึงเหรอ
กูยังไม่ได้ตั้งตัว
โจรกี่บันน้อยมงมองมปลันกี่โอ้ยกี่กำเจ็บกระบาล
ได้แล้วแล้ว
เออไป อัดลังเต้าอีหน้าหน้าไม่มึงที่ยุบปะแน่เฮ้ยมอแม่นั่งหนู เอออันเจ้า
ดูสิ
อันเจ้าโชยบ้ามันเน่าเฮ้ย
เก่งไม่จริง ส่วนตัวเราสนธยาคนนี้ จะรีบมุ่งสู่